สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ฟอฟ้าง ฟอร์ยู channel ครับ วันนี้เราอยู่ที่อ๊ามบางเหนียวครับ จังหวัดภูเก็ต วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ กับงานเทศกาลถือศีลกินผัก จังหวัดภูเก็ตครับผม บรรยากาศค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง เรามาติดตามรับชมเลยครับผม ไปครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปในอ่ามนะครับ หรือศาลเจ้าครับ อ๊ามบางเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในอ่ามกันครับว่าค่ำคืนนี้จะมีพิธีอะไรครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันครับ บรรยากาศข้างในอ่ามวันนี้คึกคักมากเลยครับกำลังจะเริ่มตั้งขบวนแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะมีพิธีแห่พระไปที่สะพานหินนะครับ ผู้คนเยอะมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามดูเลยครับผม
ไม่ไหวอะพอหมุนหน้ามันตะคิวขึ้น
นี่เป็นบรรยากาศข้างในอ่ามนะครับ อ๊ามบางเหนียวนะครับ ผู้คนเยอะมากครับค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนของวันที่ 25 ครับ ก่อนจะมีการเริ่มพิธีเดินขบวนแห่พระนะครับ เรามาชมบรรยากาศในอ่ามกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีผู้คนมากมายครับ เข้ามาสักการะบูชาอ่ามขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันสุดท้ายของการกินเจนะครับ เจ้าจุยตุยนะครับ เมื่อกี้เราไปศาลเจ้าบางเหนียวมาแล้วนี่เรามาชมบรรยากาศศาลเจ้าจุยตุยครับ ในวันสุดท้ายของการถือศีลกินผักครับผมจังหวัดภูเก็ต ไปดูบรรยากาศข้างในครับผมไปครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ศาลเจ้าจุยตุยนะครับ ก่อนที่พิธีจะเริ่มครับ
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาหามได้พี่
ครับ
ถ้าไม่หามกินก่อนก็ได้
ครับ
เกี๊ยวอะนะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงเกี้ยวไทเปีย
อ๋อไม่ใช่ เขาเกี๊ยวโอเคไทเปียไทเปีย
คุณอยากเกี้ยวสิ คุณพี่ไม่ต้องห่วงนะฮะพิธีกร
เกี๊ยวไม่ต้องกังวลอันนี้ผมเข้าใจคุณแม่เลย
ครับครับ
ไม่ต้องกังวลฮะ
ครับ
คือผมบอกเลยศรัทธาพาให้ได้ประจักษ์คือน้องๆเวลาเป็นยังไงฮะไม่เป็นอะไร
ครับ
แต่ดินประสิว
ครับอันทุฮะ
คือเป็นแผลพุพอง
ครับผม
นะฮะ บาดนี้ไม่เคยได้ฟังนะ
ครับ
เมื่อเวลาโดนหมอชุบฟุยนะมันถู มันเป็นนอก
ครับเราต้องเจาะ
ผมเจาะเลยเหรอผมลูดออก
นั่นก็เกินไป
นะ
นะครับ
เชิญเชิญเชิญ
เอาเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของบริจาคที่ดินกันอยู่
ขบวนแรกเริ่มออกมาแล้วครับ ครับขบวนพระเริ่มออกมาแล้วนะครับ คนเยอะมากเลย เราเข้าไปดูไม่ได้ครับ คนเยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ แต่ว่าเข้าไปใกล้ๆไม่ได้เลย อยู่ข้างนอกอยู่ เราจะคอยเดินตามขบวนอีกครั้งครับ เสียงดังมากเลยครับ ปีหน้าถ้าเพื่อนๆจะมาแนะนำให้เอาที่ปิดหูมาด้วยนะครับ เสียงดังมากๆ ขบวนได้เลยผ่านหอนาฬิกาไปแล้วครับ กำลังมุ่งหน้าไปสะพานหินครับแต่เราตามไปดูครับผมไปครับ นี่ครับดูขบวน อันนี้เป็นท้ายขบวนนะครับ ตอนนี้กำลัง อยู่สะพานหินนะครับกำลังมุ่งหน้าไป สู่ทะเลนะครับ ดูหัวขบวนครับอยู่นู่นครับ ความยาวขบวนยาวมากเลยครับ หัวขบวนอยู่นู่นครับ หัวขบวนอยู่นู่น ท้ายขบวนครับ ท้ายขบวนอยู่นู่นครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อตรง ริมหาดครับผมว่าเป็นยังไงต่อครับ นี่เป็นศูนย์รวมของม้าทรงทั้งหมดเลยนะครับ จบลงแล้วครับพิธีขบวนแห่พระ ในวันสุดท้าย ขอขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมฟอร์ฟ้างฟอร์ยู ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณครับ